เซลลูไลท์นะคะ ปัญหาปวดใจของสาวๆ มาฟังวิธีขจัดเซลลูไลท์ออกจากร่างกายของเรากันเลยค่ะ ปัญหาเซลลูไลท์นะคะ เป็นปัญหาหนักอกหนักใจมากเลยนะคะ ของสาวๆ ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ เซลลูไลท์นะคะก็คือการที่เซลล์ไขมันเคลื่อนตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็สะสมอยู่ที่ชั้นใต้ผิวหนังจนเกิดเป็นลอนๆนะคะ ที่ดูคล้ายกันกับผิวเปลือกส้มหรือว่าผิวมะกรูดนั่นเองนะคะ ก็เลยเรียกเซลลูไลท์อีกอย่างหนึ่งว่าผิวเปลือกส้มค่ะ ซึ่งเซลลูไลท์นะคะ ก็มักจะพบบ่อยที่ต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง แล้วก็สะโพกนะคะ จะเป็นในผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายค่ะ เราลองเช็คกันดูง่ายๆนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยมีเซลลูไลท์หรือเปล่า ก็คือการที่เราบีบเนื้อของเรานะคะ และจะเห็นว่ามันเป็นคลื่นๆหรือเปล่า ถ้ามีคลื่นเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเรามีเซลลูไลท์อยู่ในร่างกายแล้วค่ะ สาเหตุของเซลลูไลท์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะนะคะ ถ้าหากเรากินอาหารประเภทแป้งไขมันน้ำตาลมากจนเกินไปนะคะ ร่างกายใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะเก็บในรูปแบบของไขมันค่ะ สะสมมากเข้ามากเข้าก็จะเป็นเซลลูไลท์ได้ค่ะ ซึ่งไขมันประเภทเซลลูไลท์เนี่ยกำจัดออกยากกว่าไขมันธรรมดาค่ะ ถัดมานะคะก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง เราควรจะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน เพื่อช่วยให้ระบบไหลเวียนในร่างกายทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นการกำจัดของเสียนะคะ ที่อยู่ในเลือดแล้วก็น้ำเหลืองนะคะ ที่คั่งค้างอยู่ได้ดีขึ้นค่ะสาเหตุถัดมานะคะ ก็คือการที่เราลดความอ้วนอย่างรวดเร็วค่ะนะคะ ถ้าหากใครนะคะที่เคยลดความอ้วนอย่างรวดเร็วเนี่ย เช่นเดือนนึงนะคะ ลดได้เป็น 10 กิโลเลย หรือว่าแค่ไม่กี่เดือนเองเราลดจาก 100 กิโลเหลือ 60 กิโลแบบนี้ค่ะ การลดความอ้วนอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ร่างกายนะคะ เกิดการขาดสารอาหารค่ะ แล้วก็จะเก็บไขมันเอาไว้ใช้ และเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุของการเกิดเซลลูไลท์ได้ค่ะ ถัดมานะคะ ระบบเผาผลาญมีปัญหาค่ะ การลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะคะ หรือว่าการที่เราได้รับอาหารได้รับโภชนาการที่ไม่ถูกต้องนะคะ จะทำให้ระบบเผาผลาญเรามีปัญหานะคะ ก็จะเกิดเซลลูไลท์ได้เช่นเดียวกันนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำน้อยกว่าปกติค่ะ การดื่มน้ำนะคะ จะช่วยหล่อเลี้ยงเซลล์ในร่างกายนะคะ ให้ทำงานได้ปกติ ซึ่งน้ำนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำเลือดน้ำเหลืองนะคะ และก็จะช่วยให้ร่างกายนะคะ มีการขับถ่ายของเสียได้ค่ะ 5 สาเหตุนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการเกิดเซลลูไลท์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนและก็เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักค่ะ แล้วถ้าเราอยากลดเซลลูไลท์นะคะ เราจะทำยังไงยุ้ยมีวิธีให้ง่ายๆนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ เป็นการควบคุมอาหารนะคะ ประเภทแป้งไขมันแล้วก็น้ำตาลนั่นเองนะคะ ให้เรากินแต่พอดีนะคะ ไม่กินมากจนเกินไปร่างกายเรานะคะ ก็จะดึงไขมันส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้ แล้วก็ไม่เก็บไว้เป็นเซลลูไลท์นั่นเองค่ะ 2 นะคะ ก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวันนะคะ อย่างน้อยๆวันละแค่ 30 นาทีเท่านั้นเอง เพื่อจะ burn ไขมันออกนะคะ แล้วก็จะเป็นการปรับระบบการไหลเวียนของเหลวของร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ วิธีถัดไปนะคะ ก็คือการดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นค่ะ เพื่อช่วยสร้างสมดุลในร่างกายนะคะ แล้วก็หล่อเลี้ยงเซลล์นะคะ ให้ทำงานได้ปกติค่ะ ก็จะช่วยกำจัดของเสียต่างๆ ที่ค้างๆอยู่ออกไปได้นั่นเอง อีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการกินผักผลไม้สดให้มากขึ้นค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำเท่านั้นนะคะ การกินผักผลไม้สดจะได้วิตามินและเกลือแร่นะคะ ซึ่งจะเป็นการช่วยป้องกันการเกิดเซลลูไลท์ใหม่นะคะ ได้ถึง 75% เลยค่ะ นี่คือวิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่จะช่วยกำจัดเซลลูไลท์ได้นะคะ ก็คือการควบคุมอาหารนะคะ ประเภทแป้งไขมันและน้ำตาลค่ะ การออกกำลังกายนะคะ การดื่มน้ำเปล่าให้เยอะขึ้น และการกินผักผลไม้สดให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ